สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel กับ Street View นะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่แยกร่วมจิตต์นะครับ ใช่ครับถนนร่วมจิต ถนนนครชัยศรี นะครับแล้วก็ถนนนครราชสีมาหรือที่เรียกกันเฉยๆว่าถนนราชสีมาก็ได้นะครับ นะก็อยู่ในบริเวณแบบประมาณ ย่าน ศรีย่านนะครับ เรียกว่าศรีย่านแล้วกันเอาง่ายๆนะดูดิว่าตรงศรีย่านมีอะไรให้ ดูกันบ้างนะครับ เริ่มจากนี้เลยครับศูนย์ทันตกรรมแฟมิลี่ทำฟันจัดฟันใส่ฟันรักษาฟันเด็ก นะครับผม โอเคร้านสารที่ดีครับรับตัดเสื้อผ้า สตรีนะครับนี่ครับ ร้านตัดเสื้อนะ ใช่เห็นไหมเราไปพบปะผู้คนนะครับผมพบกับพี่น้องประชาชนในเขตดุสิต นะครับผมวันนี้มาสัญจรและสัญเจ้านะครับโอ้โห ใช่ ใช่ วัดสวัสดิ์วารีศรีมาราม เขตดุสิต เลบอนเจมส์ออกไม่ใช่ไม่เกี่ยว <laughs> ไม่เกี่ยว
106 ค่ะ 106มีไหมคะ
ใช่
107 107
นี่ครับเรากำลัง เข็มเพชรนะครับผมเข็มเพชรวัตถุโบราณ นะครับ รับเช่าพระเครื่องแล้วก็พระบูชารับซื้อแบงก์เก่าเหรียญเก่าแบงก์จีนเหรียญจีนโอ้โหนี่ตึกเขาสูงมากๆนะครับแล้วก็ มดด้วงเครื่องเงินเครื่องลายครามกระเพาะปลาเหล้าเก่าแล้วของเก่าโบราณโอ้โหเหล้าเก่าก็เอาด้วยนะ โอ้โหนี่เลยครับเข็มเพชรวัตถุโบราณ นะครับผมแล้วก็นี่ครับ B Back ใช่ เอ๊ะ <laughs> สายสามก็ผ่าน นี่ครับธนาคาร กรุงไทยโอ้โห ใช่ สาย2-2ก็มีสาย3ก็มี นะครับ วิ่งเส้นนี้ ใช่ครับ66ใช่รถเมล์วิ่งเยอะเหมือนกันนะ นี่ผ่านไปแป๊บเดียวนะ3สายเข้าให้แล้ว นะครับผม ใช่ครับ ยังมีอะไรให้ดูให้ชมกันอีกเยอะเลยครับ ศรีย่านทันตแพทย์โอ้โหนี่ทำฟันไป2ที่แล้วนะ ตรง ตรงหัวมุมแยกนั้นกลับมาตรงนี้ก็2ทันตแพทย์แล้วนะครับ โอ้อันนี้นี่อะไรครับเนี่ย นั่งดูหนังสือด้วยกัน ใช่และสาย9ก็ผ่านด้วย นะครับ นี่แหละฮอวอินเตอร์น่าจะเป็นสำนักพิมพ์ นะครับอันนี้ก็ขนมบาบิ่นศรีย่าน ทันตแพทย์วัชรินทร์มักดวงแก้วโอ้โห ตรงนี้ทันตแพทย์เยอะนะ สามเจ้าแล้วนะทันตแพทย์ ใช่ครับถั่วบางนาราโอ้โห สิทธิผลพาณิชย์ เยอะมากๆ แสงเจริญ โหเยอะจริงๆใช่แล้วบ้านนี้บ้าน ทรงเก่าๆหน่อย นี่ครับโอ้โห ถ้าเอามาเต็มๆตรงนี้นี่โอ้โหชัดยิ่งกว่าชัด นี่สาย2-2ก็วิ่งมานะครับไปท่าเรือปากเกร็ดก็คือท่าน้ำปากเกร็ดนั่นแหละ ที่จะข้ามไปเกาะเกร็ด เนี่ยสี่ย่านแล้วเนี่ย ใช่โอ้โหบ้านนี้นี่เป็นแบบสไตล์อิฐเลยนะครับที่มีคนเสื้อเทาเดินผ่านนะ ใช่ใช่ สวยสวย ทรงด้านข้างแบบเหมือนแบบก่ออิฐขึ้นมาเลย ใช่ครับแล้วก็วิการดา สีย่าน ใช่ใช่เนี่ย แล้วมีในซอยอีกนะ จริงๆมีเยอะเลยก็มี โจ๊กสามย่าน โจ๊กสามย่านก็มีนะ ใช่อันนี้เหรอร้านทำผม โอเค โอ้โห ใช่ชอยิ่งเจริญ โอ้ร้านเยอะนะครับ เดี๋ยวมาเดินแถวสี่ย่านซะหน่อย ครับอาหารเจ นะครับแล้วก็จิวโอ้โหอาหารเจนะ อ้วนเชียง ใช่ครับ ใช่ครับอ้วนเชียง ทุกหยดเพิ่มรสอร่อย นะครับผม นี่หน้าบ้านหน้ามอง โอ้14สาย9สาย9ชัดมากนะ แล้วก็สาย14สี่ย่าน สวัสดีครับเฮีย แล้วก็ ทันตแพทย์ที่4นะครับดุสิตทันตแพทย์เยอะนะนี่เดินมาแค่ไม่กี่อึดใจห่างกันประมาณ500 เมตรเอง นะครับร้านทำฟันประมาณ4ร้านแล้ว ทันตแพทย์ทั้งนั้นเลย นะครับ อันนี้เหรอเปลี่ยนเคสมือถือมั้งครับน่าใช่ กับโอ้โหทุกวันสิริพงษ์ ใช่ นี่โหตึก เก่า เนอะย่านนี้เนอะ มีกูโรตีชาชักด้วยนะครับ ใช่ศรีย่าน เนื้อโกหญิงโอ้โหอะไรครับเนี่ย เป็นบ้านคนนะ ซะส่วนใหญ่ ใช่เดลี่โดนัท นี่เดลี่โดนัทนี่ แล้วก็ด้านนอก อะไรนะซาฮะเฮียง ใช่ใช่ โอ้นี่อเมซอนเลยนะ ตึกเนี้ย อเมซอน ใช่ รถเมล์ผ่านตอนนี้สาย2-2ใช่ ใช่ โอ้โหมา ด้านในก็มีโอ้โหร้านเต็มไปหมดเลยนะครับก็จะเดินมาถึงอีกแยกหนึ่งแล้วตอนนี้ นะครับผม ใช่ อา นี่ครับรถค่อนข้างเยอะครับเดินแล้วต้องใช้ความระมัดระวังสักนิดหนึ่ง นี่ครับ ตลาดสรีย่านก็คือศรีย่านนั่นเอง ใช่ครับตลาดศรีย่าน นะครับเข้าไปดูข้างในสักนิดหนึ่งแล้วกัน นะซึ่งช่วงนี้เนี่ยอยู่ช่วงเทศกาลกินเจครับธงเหลืองเลย มากเป็นพิเศษ ใช่ อื้อฮือ ใช่ครับอันนี้ก็เป็นโอ้โฮครับ ซุ้มเขียวๆเลยใช่ตลาดศรีย่าน นะครับอะโอเค พอหอมปากหอมคอ เราไม่ได้มา เจาะลึกอะไรมากมายนะครับเราแค่ให้ดูเฉยๆว่า สภาพเป็นยังไงแค่นั้นเองเพราะว่าเราก็เห็นทางด้านหน้าแล้วว่า ตลาดสรีย่านแสดงว่าต้องเก่าแก่พอสมควรเลย นะครับ ใช่แล้วพอออกมาใหม่ก็เหมือนจะมีแว่นท็อปเจริญมี S&P ด้วยนะครับ
ไปเท่าไหร่150
ใช่แล้วก็เดินมาจนถึงแยกศรีย่านแล้วนะครับตอนนี้
ไข่ ไข่
ใช่มีรถโค้กด้วย นะครับผม ใช่ศรีย่าน
ไม่ขอหน่อย
เฮ้ยครับคนเยอะ ใช่ แยกศรีย่าน เลี้ยวแล้วครับ ค่อยๆนะครับรถ วิ่งค่อนข้างเยอะโอเค หนึ่ง โอเค <laughs> เขียวพอดี โอ้โหหวุดหวิดเลย นะครับก็มาถึงแล้วครับแยกศรีย่าน ใช่ อ่ะ เรามาดูประวัติความเป็นมาของถนนนครชัยศรีกันครับว่าทำไมถึงชื่อถนนนครชัยศรีทั้งที่ไม่ได้อยู่นครปฐม อยู่ในกรุงเทพเนี่ยแหละแต่ทำไมถึงชื่อว่าถนนนครชัยศรีนะครับเพราะว่าเดิมชื่อถนนราชวัตร เริ่มมาจากถนนพระราม6ครับผ่านมาถนนพระราม5ถนนพิชัยถนนราชสีมาถนนสามเสนจนถึงแม่น้ำเจ้าพระยาครับเป็นถนนที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นะครับรัชกาลที่5นะครับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเป็นถนนในโครงการ ถนนอำเภอดุสิตนะครับทรงริเริ่มขึ้นพร้อมๆกับการสร้างพระราชวังสวนดุสิตในปีพุทธศักราช 2441 นะครับเพราะที่ตั้งพระราชวังสวนดุสิตได้กีดกั้นทางเดินของประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นครับเพื่อให้ประชาชนเดินทางได้โดยสะดวกพระองค์จึงโปรดเกล้าครับให้ตัดถนนราชวัตรครับ ขึ้นเป็นถนนรอบบริเวณพระราชวังสวนดุสิตและเพื่ออำนวยความสะดวก ในการเดินทางระหว่างชานเมืองทางด้านเหนือกับภายในกรุงเทพครับ ระหว่างบริเวณนั้นครับกับถนนขออภัยกับสถานีรถไฟสามเสน และระหว่างบริเวณนั้นครับไปยังแม่น้ำเจ้าพระยา ต่อมาในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2462 ครับพุทธศักราช 2462 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ 6 ครับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เปลี่ยนชื่อถนนราชวัตรช่วงตั้งแต่แม่น้ำเจ้าพระยาจนถึงถนนประทัดทองก็คือถนนพระรามที่ 6เขาเรียกประทัดทองนะนี่ประทัดทอง เป็นถนนนครชัยศรีถนนนี้ยาวประมาณ 2.7 กิโลเมตรครับ ภาษาอังกฤษครับโอ้โหละเอียดมากๆนะตัวค่อนข้างเล็กทีเดียว นะครับผม โอเคได้โอ้ตรงนี้มีวังด้วยนะครับโรงเรียนวิมลพนิชยการศรีย่านโอเคได้เดี๋ยวปิดเบรกก่อนแล้วกันในช่วงนี้นะ ที่ถนนนครชัยศรีพักสักครู่ครับ